สวัสดีครับ สวัสดี พบกับช่องต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาอยู่กับทีมงานเสี่ยคอง ดู PC 120 รุ่น 5 ครับ นี่ มีล็อกกี้ แล้วก็เด็กก้า แล้วก็ล็อกกี้คันหนึ่งยาง9นี่ครับ รถทีมงานต๋อมแต๋ม
ก็ติดได้ตอบ
รถไถมีปัญหาครับ ตอนนี้ไม่ติด
เดี๋ยวไปแล้วนู่น
นี่ครับแมคโครรุ่น 5 เดี๋ยวให้ดูภายใน รุ่น 5นี่ครับ มีแอร์ด้วย แอร์เย็นครับ นี่รุ่น 5 control สั้นครับเป็น control สากลไม่เหมือน control โคมัสูธรรมดา ครับ ดูฟัน ฟันกุ้นเลย <laughs> เป็น Isuzu Deca ครับคันนี้ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องอะไร คันนี้เป็น Deca แต่ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรคันนี้ อันนั้นเป็นล็อกกี้ เครื่อง5สูบ Meteor น่าจะ Meteor เฮ้ย5สูบอะไรไม่รู้ นั่นคันนั้นล็อกกี้ยาง9เป็นของ10ล้อหมดเลยครับ แต่ว่ามันตัดเป็น6ล้อยาง9ใหญ่ ไฟบ่มี ตอนนี้รถไถมีปัญหาครับ ไม่ติด สตาร์ทไม่ติดเลย ทำยังไงก็ไม่ติดตอนนี้
เป็นคือนี่อยู่บอกว่านี่
แมนยู
แต่ว่าหมอกระบวมเลยวะเงินบ่ใครว่างแรงอยู่นี่
หมอจักปีละหมอนี่ จักปีละ
หลายปีแล้ว
นะครับ เจ้ารุ่น5ขยับแล้ว แอร์เย็นมากคันนี้ แต่ผมไปขับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดู โคตรไม่ชิน control เลย <laughs> control เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า งงไก่ตาแตกเพราะว่าของผมมันเป็นสวิงหน้าหลังครับ ไม่ใช่สวิงซ้ายขวาเหมือนคันนี้ คันนี้มันเป็นสวิงซ้ายขวาเฮ้ยสวิงซ้ายขวารถผมมันเป็นสวิงหน้าหลัง แล้วรุ่น5คันนี้ แต่ขับดีมากเลยครับ ไม่โหลดไม่อะไรเลย ครับมาแล้ว ปิ้งไก่ คันนี้ล็อกกี้สีแดง ทีมงานอีซูซูครับ <laughs> ของเรานู่น ฮีโร่ของเรา กำลังเคลียร์ทางให้สองทีมงานอยู่ใกล้กันครับ ก็เลยต้องแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ตอนนี้ ทีมงานเสี่ยคองกำลังเปิดทางให้ทีมงานต๋อมแต๋มออกไปเทด้านนอก หลังจากที่ไม่ได้เทด้านนอก <laughs> นี่ครับ โอ้แอร์โคตรเย็นเลย เย็นวาบๆเลยอ่ะ แต่ว่า control แบบฟิต
อ๋อก็ยังว่าเป็นน้ำมัน
นั่นแหละแต่ว่ากูขับตักใส่รถสองคันมาขันเกือบเป็นต่ำรถเขา ถ้าใครไม่ชิน control ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่ชิน แต่สำหรับใครขับได้2 control ก็ผมว่าเก่งมากเลย <laughs> แต่สำหรับผมผมขับได้ control เดียว control นี้ขับได้ครับแต่ต้องไปช้าๆเดินไปชนรถเขา <laughs> ครับบรรยากาศ ตอน4 โมงเย็น นู่นรถทีมงานตอมแจมอยู่ด้านในนู่นอยู่ด้านในนู่น เดี๋ยวซูมดู นี่ครับเหลืองๆนั่นแหละเจ้าโคมัสูของเรา รุ่น3ครับแต่อันนี้รุ่น5มาถ่ายให้ดู เย็นมากครับ แอร์ <laughs> รถทีมงานผมไม่มีแอร์สักคันเลย เนื่องจากติดวิกฤตตอน2 ปีที่ผ่านมาครับเลยไม่ได้ใส่แอร์เลย ทำอะไรก็ไม่ขึ้นหมดเลยครับ2 ปีที่ผ่านมา ทำงานก็มีแต่ขาดทุน เจ้ารุ่น5คันนี้เป็น ก็ถือว่าหมดเยอะเหมือนกันครับซ่อมกว่าจะได้มาเป็นแบบนี้ ผมว่าดูตัวมันน่ารักดีนะ มันเป็นแท็ก ใบใหญ่ครับใบ80 เซนคันนี้ ไม่ใช่ใบแท็กธรรมดา ฮะ
เราต้องข้ามตอน
ตาเราจะไปใส่ดินแล้วครับ เราจะมาวิ่งทางเดียวกันกับทีมงานเสี่ยคองครับ ให้ดูสนุกสนุกครับอยู่ด้วยกัน2ทีมงานสนุกสนานมาก นี่เจ้าเด็กก้านี่เจ้าร็อกกี้สีแดงของเราเจ้าฮีโน่ FB FC เขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้เคยเรียกอยู่นี่ครับเจ้าฮีโน่ของเรา เป็น ฮีโน่อะไรนะ จำรุ่นไม่ได้ ลืม สภาพภายในของเรา รถเคยมีแอร์ครับคันนี้แต่ตอนนี้ แอร์ได้จากลาไปแล้วเพราะ ลูกน้องครับ แต่ก่อน ผมเพิ่งมาขับเองปีนี้แหละ แต่ ซื้อมา มีแมคโครชุดแมคโครนี้มาประมาณ8 ปีแล้วครับ แต่ผม ไม่ได้ขับเองสักปีเลยเพิ่งมาขับเองปีนี้แหละเพราะว่าจบม.6 แล้วอยากไปต่อมหาลัย แต่มันปิดเทอมครับช่วงโควิด มีแต่คันสวยๆดูรถเราสิอีกหน่อย ถ้าเราทำงานขยันทำงานเดี๋ยวก็คงได้แบบนี้เองแหละ แต่ก่อนพวกนี้มีแอร์หมดเลยครับเต็มหมดเลยไม่มีอะไรเสียหายเลยครับคันนี้ แต่พอลูกน้องมาทำครับ <laughs> โอ้ซื้อมาแรกๆนี่แอร์เย็นมาก เย็นจน จะบอกได้เลยว่า เปิดเบอร์หนึ่งก็เย็น แต่ว่า พอมา ให้ลูกน้องขับประมาณ7 ปี ขับมา7 ปีครับไม่เหลือแอร์เลย <laughs> ลูกน้องครับขนาดน้ำยังไม่อาบเลย โอ้ย สงสารรถมากนี่ครับทีมงานเรา ทางนี้ที่ทีมงานเขา เสี่ยคองเป็นรถร่วมครับ เสี่ยคองมีแมคโคร1คัน แล้วก็มีรถ ตัวเองเป็นเจ้าล็อกกี้175 1คันครับแต่เป็นยาง9ของเรามีอีซูซุ195กับฮีโร่ FC เนี่ย165ครับคันนี้ ครับ ทางทีมงานเรา ไม่มีแอร์รถเขามีแอร์ ผมไปขับดูก็ ถือว่าดีครับรถเขามีแอร์ แต่ว่าทีมงานเราค่อยเป็นค่อยไปครับ ธุรกิจครอบครัว ครอบครัวทำด้วยกันครับ <laughs> มีความสุขดีครับ ถึงอากาศร้อนจะไม่ ถึงอากาศร้อนก็เป็นอุปสรรคในการทำงานครับ แต่ว่าเราก็สู้ครับพ่อแม่สบายพ่อแม่ยืนสั่งเราทำให้ท่าน อ๋อจำได้แล้วฮีโน่ซูเปอร์เซีย คันนี้ หัวซูเปอร์เซีย ฮีโน่ซูเปอร์เซีย FC FB แต่ก่อนมันจะเป็นเครื่อง4สูบรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง4สูบคันเล็กๆแต่นี้เป็นรถประกอบ ไปซื้อมาซื้อมือสองมาครับ ทีมงานนี้ซื้อมือสองมาหมดเลยแมคโครอีซูซู มีแมคโครมีอีซูซูแล้วก็มีซูเปอร์เซียคันนี้ แต่ก่อนมีแอร์ครับอีซูซูมีแอร์ อีซูซูมีแอร์คันนี้ก็มีแอร์ซูเปอร์เซีย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับดู ผมมาขับ <laughs> แอร์มันพังมาตั้งแต่ลูกน้อง ใช้มา2 ปีแอร์พังเลยครับ ฝุ่นนี่เต็มรถเขอะกลังหมดเลย ไปตาเราถอยแล้ว เราต้องไปเทในบ้านแล้ว มาบ่นเล่นๆครับ ไม่มีงานเร่งรีบครับ ตรงนี้200เที่ยวครับ คันที่สีขาวไปลง อีซูสีขาวไปลง แต่ว่าผมจะเรียกว่าคันนี้ว่าคันฟ้า รถผมจะเรียกว่าคันขาว ฮีโน่ คันขาว ถอยถอยถอย ทำเสียงเบรกมาใหม่เดี๋ยวรีวิวครับ นี่ ของเราเป็นซุปเปอร์เซีย ผมว่าจะเอาไปติดแอร์เองอยู่ แม่ให้วันละ300ครับ ก็จะเก็บตังค์ตัวเองนี่แหละไปติด <laughs> ถ้ารอแม่ก็คงไม่ได้ขี่รถแอร์หรอก คงไม่ได้ขี่รถแอร์ คงได้ไปมหาลัยก่อน <laughs> แต่ว่าตอนนี้จะติดให้แมคโครก่อนครับ สงสาร ตอนเคลียร์ริ่งงานนี่ฝุ่นเยอะ ติดแมคโคร ภาพภายในรถครับ ฝุ่นเกิดกัง ผมเป่าหัวรถทุกวันครับ นี่ ตรงนี้มันเป็นเศษอะไรก็ไม่รู้ เป่าไม่ออก เดี๋ยว นี่ครับ ทำถึงตอนนี้ก็ฝุ่นเยอะแบบนี้ดู ฝุ่นเยอะมาก สงสารรถมากเลย เดี๋ยวเรามีตังค์เราจะไปติดแอร์ครับ น่าจะประมาณ 20,000 ได้ คันนี้ ติดแอร์ สภาพภายในหัวก็นี่ครับ ทะลุปูโป่งดี เอาเป็นว่าครับ สำหรับทีมงานเราก็จะค่อยเป็นค่อยไปครับ มีแต่เด็กๆทำ 18 19 20 ทำ เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพิ่งทำคลิปใหม่ เพิ่งทำช่อง YouTube ใหม่ จะทำให้เต็มที่ครับ พยายามถ่ายคลิปลงทุกวันให้ไม่น่าเบื่อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ